สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาพบกับ Thai Herb at Home เช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลุยป่านะคะ ไม่ใช่ป่าแล้วนะคะ มาลุยท้องนากันค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวเกือบจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าที่บ้านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นกำลังดีนะคะ ช่วงเช้าแต่พอสายๆมาก็จะร้อนนะคะ ช่วงเย็นก็อากาศก็จะเย็นนะคะ แล้วก็ค่ำเร็วมากนะคะ อย่างที่เรารู้กันดีก็คือฤดูหนาวเนี่ยแหละค่ะ ช่วงกลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนนะคะ พอช่วงเช้ามานี่ค่ะ ก็ยังมืดๆอยู่เผลอแป๊บเดียวนะคะ ท้องฟ้าสว่างกันเลยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นโพกันค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ อยู่กลางทุ่งนานั่นก็คือต้นโพนั่นเองนะคะ รู้หรือไม่คะว่าต้นโพใบโพหรือว่าผล ต่างๆนะคะ ส่วนประกอบต่างๆของต้นโพนี่แหละค่ะ มีประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายกันเลยนะคะ มาฟังกันดีกว่านะคะ ในส่วนของใบค่ะ มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ผลมีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคหัวใจค่ะ ผลก็ยังช่วยขับพิษได้ด้วยนะคะ เมล็ดค่ะใช้เป็นยาลดไข้ค่ะ ใบมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้จับสั่นเรื้อรังได้นะคะ เปลือกต้นนะคะใช้เป็นยาแก้เจ็บคอค่ะ ผลยังช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้นะคะ น้ำจากเปลือกต้นใช้เป็นยาแก้ปวดฟัน รักษารากฟันเป็นหนองค่ะ รากใช้เป็นยารักษาโรคเหงือกได้นะคะ ใบยังสามารถใช้เป็นยารักษาโรคคางทูมได้อีกด้วยค่ะ ผลยังช่วยรักษาโรคหืดได้นะคะ ใบใช้รักษาโรคท้องผูกท้องร่วงได้ค่ะ ลำต้นใบนะคะ มีสรรพคุณเป็นยาถ่ายนะคะ ผลใช้รับประทานเป็นยาระบายอ่อนๆ และช่วยในการย่อยอาหารค่ะ เมล็ดใช้เป็นยานะคะ ที่มีสรรพคุณช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และมีฤทธิ์เป็นยาระบายเช่นเดียวกับผลค่ะ เมล็ดนะคะ ใช้เป็นยาแก้โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ด้วยนะคะ ยางค่ะ ใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวารได้นะคะ เปลือกต้นมีสรรพคุณช่วยสมานแผลห้ามเลือดทำให้หนองแห้ง ลำต้น และใบนะคะ ใช้เป็นยาบำบัดโรคผิวหนัง ส่วนเปลือกต้นใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังได้ค่ะ
ที่สี่ค่ะ
เปลือกต้นนะคะยังช่วยแก้กล้ามเนื้อช้ำบวมได้อีกด้วยนะคะ รากค่ะใช้เป็นยารักษาโรคเกาต์ได้นะคะโอ้โหประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะสำหรับชาวพุทธหรือฮินดูนะคะจะเชื่อถือกันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีความเกี่ยวข้องทางศาสนาฉะนั้นจึงไม่ควรนำมาปลูกไว้ตามบ้านเรือนอีกทั้งรากของต้นโพอาจจะทำให้บ้านหรือตัวอาคารเกิดความเสียหายได้นะคะจึงมักปลูกกันมากตามวัดวาอารามเท่านั้นค่ะ แต่บางความเชื่อก็ระบุว่าหากปลูกต้นโพไว้เป็นไม้ประจำบ้านก็เชื่อว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามชมกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะเพื่อที่จะมีข้อความเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะไว้เจอกันในครั้งหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ